สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยากกินตำบักทั่วค่ะตำบักทั่วใส่ปูดองจ้าปูดองชุดใหม่เด้อนี่จ้าแซ่บขนาดจ้ะพี่น้องค่ะเอาพริกกระเทียมลงไปโขกค่ะโขกคือเก่าล่ะค่ะซ้ายโขกโขกจนหัวโลกหัวโลนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะโขกให้มันละเอียดได้ที่แล้วก็หักบักทั่วลงไปเลยจ้าเคล็ดลับความอร่อยบักทั่วบ่ต้องเอามีดปาดจ้าหักเอาจะเด็ดเอาเลยจ้าเด็ดลงไปค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยสายการบินคำชะโนดแอร์ไลน์บินสบายตายเป็นหมู่เอาโขกต่อจ้าแหลกแน่บ่แหลกแน่ก็สร้างมั่นจ้าให้มันได้หย่ำได้เคี่ยวแน่เนาะจ้าเนาะโขกได้ที่แล้วก็เอาบักเล่นลงไปซอยใส่เลยจ้ามะเล่นหรือมะเขือเครือก็ได้นะจ้าตามด้วยมะเขือเปราะจ้ามะนาวจ้าอีกระปูจ้าปูดองมันมันพี่น้องค่ะไข่เต็มท้องอยู่พูนะดองมันก็บ่ต้องถิ่มค่ะกินได้จ้าจากนั้นก็ใส่หญ้าหวานชนิดผงของเราลงไปนะคะเพื่อความหวานนัวและโหน่นะคะตามด้วยน้ำปลาร้าปีใหม่หำใหญ่คือเก่าละจ้าน้ำปูดองใส่น้ำไปน้ำจ้าบ่ต้องใส่น้ำปลาจ้ายั่วจ้าน้ำตาลด้วยจ้าใส่เครื่องครบแล้วก็ยั่ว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 ซิมเบิงจ้าถ้าข้างถ้าทางสิขาดอีหยังเหรอน่าจะขาดความอร่อยจ้าเติมน้ำปลาลงไปอีกสีเติมบักนาวจ้าน้ำปลาแดกลงไปอีกเพื่อความนัวจ้าหาความแซ่บบ่ได้เลยจ้า <laughs> เสร็จแล้วก็ไปเทใส่ถาดเลยจ้าพี่น้องค่ะเทใส่ถาดแล้วก็เอาผักกระถินโรยจ้าเว้าแล้วก็น้ำลายแตกคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะเว้าเรื่องต่ำๆนะคะเทผักกระถินแล้วๆก็ยื่นเข้าป่าเลยจ้าถาดเข้าไปเก็บเอาที่หลังจ้าไปเร็วจ้าพี่น้องจ้า